Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนายเป้าแมนตอนนี้ผมอยู่ในเกม Jurassic World the Game ว้าว ก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผม <laughs> ก็ไม่มีเวลาเลยอะลีกเลิกก็ไม่ได้ตีเลยนะครับอ่ะไปดูลีกเลย เฮ้ยอยู่แหลงทองแดงแล้วอะอยู่อันดับที่51นะครับแต่ว่าที่ผมเข้ามาในตอนนี้ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะตีลีกนะ เฮ้ยลีกเป็นเรื่องของเด็กๆเขาเล่นกันแต่คนอย่างเรามันต้อง ไม่ได้เลยต้องชิงการ์ดทองเท่านั้นนะครับ <laughs> เดี๋ยวลีกเดี๋ยวค่อยไปไล่ล่าเอาก็แล้วกันโอ้โห โอ้โห เพลซอหนึ่งตัวเราต้องเอาธาตุบินไปหนึ่งตัวนะครับ <laughs> ซึ่งธาตุบินฉันก็เตรียมไว้ให้แกแล้วให้พวกแกแล้ว เอานกอ้วนไปหนึ่งตัวนะครับแล้วก็เอาเฮ้ยพืชมันต้อง ดูดัดจัดจ้านโอ้โห1,600เลยนะตัวสุดท้ายนะครับ แข็งจัดจ้าน เจ้าใครไปดีวะเนี่ย <laughs> เลือกไม่ถูกเลยเจ้าใครไปดีวะเนี่ย เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอา <laughs> ลูกพีใหญ่ แล้วก็ skill นี่โอ้ตัวแรกมันบัตรเลยนะ <laughs> เราก็ต้องเน้นพวก skill หมู่ข้างล่างนะครับ ลดเลือด ลด damage เพิ่มเลือดฝ่ายเราโอเคลุย <laughs> ดูดิว่าจะสู้ได้ไหมครับอยากจะรู้เหมือนกันลดเลือดไปก่อนนี่เลือดเยอะกว่าฉันใช่ไหมลดลงไป ลด damage ไปด้วย นี่นะหมันไส้หมันที่หน้า <laughs> เพิ่ม damage ฝั่งเราโอเค มาเลยเฮ้ยมันเพิ่ม damage ตัวนี้ว่า ชิบหายแล้วมัน900เฮ้ยเพิ่ม damage ฝั่งมันเด็ก เอ้ยก็ยังไม่เท่าไหร่มาเลยผมก็จะ400 500 500 500อ่ะ <laughs> เล่นเสี่ยงที่สุดเลยนะเนี่ยโจมตี2ผมมีสิทธิ์ตายเลยนะเนี่ยมาเลย ไม่โจมตีว่านี่แหละครับ <laughs> น่าเก็บ มาเลย อยากจะรู้เหมือนกันว่าบอทจะเล่นยังไงนะครับผมมี3มาเลยเฮ้ยมันมี3มาสิผมมี5นะครับตาหน้าโจมตีหนึ่งยังอยู่ อันน่ะโอเค <laughs> เฮ้ยบาดโดนบาดอีกชิบหายแล้ว ลืมไปเลยมันมี skill บาดนะครับเลือดจะลดลงไปทุก turn นะครับที่มันโจมตีนะครับโจมตี2 <laughs> ไม่ตายก็คางเหลือง ไม่นะโอ้เกือบตายแน่ เอาซิ โดนบัตรอีกอะ ตายแง่มมันมี5แล้วนะครับ แต่ผมไม่กลัวหรอกผมเก็บสเกลได้แล้วนะครับ skill ดิ <laughs> ตายเรียบร้อยนะครับ มันเหลือ1นะจำไว้นะครับ ซึ่งผมจะ1 2นะครับแล้วป้องกัน1ป้องกัน2พอแล้วทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเก็บไว้4นะครับ <laughs> นี่นะถ้ามันไม่โจมตีเรา skill บัตรก็ไม่ทำงานนะครับจบไปเรียบร้อย <laughs> เฮ้ยมันเก็บไว้ตัวหลังว่าชิบหายแล้วแต่ผมไม่ตายหรอกต่อให้โดนโจมตี3นะครับเก็บไว้1อีกแล้ว <laughs> โชคดีที่ตัวแรกมันเก็บ stack ได้เยอะนะครับ1 2 3 4เลยเหรอแล้วก็เก็บไว้ให้ตัวหลังหมดเลยนะครับ ตายซะอย่าอยู่เลย ไม่นะแองกิโลฟาดห่างก็ให้นะครับมาเลย <laughs> เหลือ 1,400 แล้วสินะจาก 1,700 นะครับ <laughs> แปลว่า skill เราได้ผลนะครับมาเลย โจมตี6โจมตี4เองว่ะโอ้โหเหมือนมันรู้ว่าเก็บไว้2นะครับ <laughs> แต่ฉันเตรียมไว้ตัวสุดท้ายแล้ว damage สุดๆเลยนะครับ เป็นสายพืชที่ damage สุดๆเลยนะครับจัดการมัน เอ็ดมันโตซอรัสไม่นะฟาดไป1ฟาดไป2โอเคโอ้โหเป็นแสงเข้าหน้าไปเลยนะครับ แจ๋วแจม <laughs> โอเคตายเชด <laughs> เพโลซอ2ตัวแล้วนะครับโอ้โหดูตัวแรกดิมีห้ามการ์ดด้วยอ่ะ จิบหายจะจัดเลยนะครับเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่ง เฮ้ยไม่ได้ ตาน้ำมันต้อง3ตัวเลยนะผมคิดเอาไว้นะครับ ตายแล้วฉันจะทำยังไงดี ตายแล้ว ตายจัดจัด <laughs> ตาหน้าจะทำยังไงดีวะเนี่ยตายจัดจัดนะครับเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วกัน ไม่ไหวอะเอาตัวนี้ไปแล้วกัน แล้วก็เอาตัวนี้ จะไหวไหมเนี่ยจะสู้ได้ไหมเนี่ย ตาหน้าแต่ว่าตาหน้า3ตัวแน่ๆนะครับ กินพืชตัวนี้โอ้โห 2,350 ไม่น่าสู้ได้เลย <laughs> 2,350 ไม่น่าสู้ได้เลยนะครับ แต่เอาไปลองก่อนแล้วกัน มันมีห้ามการ์ด แต่มันห้าม skill หมู่ไม่ได้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะเอาตัวลดเลือด ลดเลือดแล้วเพิ่มเลือดฝั่งเราแล้วก็ลด damage เพิ่ม damage ฝั่งเราไปเลย <laughs> มาเลย มันใช้กับ skill หมู่ไม่ได้นะผมจำไม่ผิดนะโอเคนานไงลดไปก่อนนะครับ เพิ่มเลือดฝั่งเรา โอเคมาเลย เพิ่ม damage ฝั่งเรา โอเคมาแล้วจัดเต็มเลยนะครับเฮ้ยเพิ่ม damage ฝั่งมันอีกอะจิบหายแล้ว จิบหายจะจัดนะครับ มันมี2ต้องป้องกัน1นะครับถ้าไม่ป้องกัน1เราอยู่ไม่ได้นะครับมาเลย <laughs> แม่งให้กูใช้เพลซอ2ตัวเลยอะ <laughs> แม่งโหดจัดๆเลยนะครับ ไม่เข้า <laughs> ฉันป้องกันอย่างดีนายทำอะไรฉันไม่ได้หรอกจะบอกให้มาเลย <laughs> มี3เลยอะ โจมตี2เก็บไว้1อีก รู้มากจัดๆเลยนะเนี่ย แต่ตัวนี้ไม่น่ากลัวตัวที่2น่ากลัวฝ่านะครับป้องกัน3 <laughs> ชิบหายมันมี4นะครับแต่ว่าทำอะไรเราไม่ได้หรอก กล้าโจมตี4มาแล้วโอเค <laughs> แต่ตัวนี้ผมต้องยอมพีชีพนะเพื่อ stack ที่สมบูรณ์นะครับนี่ จัดไป <laughs> มาเลยการโจมตี4มาโอ้โจมตี3เองอะเหมือนมันรู้อะ ตาย ทีนี้ต้องระวังตัวจะจัดเลยนะครับถ้าไม่ระวังตัวจะจัดนี่ ทำอะไรได้ <laughs> skill ฉันมันใช้ไปแล้ว1 2 3 4เลยนะครับแล้วก็ป้องกัน4 <laughs> ตายซะอย่าอยู่เลย ไม่นะรู้จักเพลาโลดอนไหมให้มันรู้กันไปนะครับโอ้ตัวนี้วิบวับเลยนะโอ้751เลยอะ ชิบหายสุดๆ โจมตี4โอ้โหโชคดีมากนี่มันโจมตี4นะครับ โอ้โหมันมีเลือด1,000นะเพราะมันโดนลดผมลดไปไงเรื่องของเรื่องนะ ปัญหาคือตัวสุดท้ายนะครับมีเลือดเยอะมาก1 2พอแล้ว ตัวสุดท้ายมีแค่389นะครับ389ป้องกัน1ป้องกัน2อยู่ละเก็บไว้ใส่นะครับ <laughs> ตายซะไม่นะเรียบร้อย <laughs> นั่นไงเลือดมันไอ้พลังโจมตีมันลดลงไปอีกนะครับเพราะมันแพ้ท่าสุดๆเลยนะโอเค ไม่มีประโยชน์ เฮ้ยมันแย่งการ์ดไปชิบหายแล้วโอ้เพิ่มแค่32โอ้โหตกใจมากเลย <laughs> ตกใจสุดๆเลยเรื่องนะครับโจมตี4ผมยังอยู่นะครับ โอเค ทีนี้ละมึงตาย ขย้ำให้เละนะครับมี8แล้วนะครับตายซะอย่าอยู่เลย ถีบหน้ามัน <laughs> ไอ้นกเขียวนี่ให้อภัยไม่ได้นะครับนี่นะเรียบร้อย <laughs> นี่โหจิกจนหน้าหงายเลยทีเดียว 10,000 กับ500 <laughs> ชนะแล้ว ฮู้ฮู้ อ่ะยังไงการ์ดทองก็ต้องเป็นของเรานะครับ ทีนี้เพลซอ3ตัวเลย <laughs> กูนึกแล้วว่ามึงต้องเล่นกับกูอย่างเงี้ยเอาเถอะเอ้ยก็เลยเตรียมไว้แล้วนะครับเอาตัวนี้ไปก่อน <laughs> ลูกพี่ใหญ่แล้วตามด้วยตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวกดผิดนะครับ โอ้มันมีเพิ่ม damage แล้วก็บัตรตัวสุดท้ายนะครับผมก็จะ เพิ่ม damage ฝั่งเรา แล้วก็ลด damage ฝั่งเราเอ้ยลด damage ฝั่งมันแล้วก็ เพิ่มเลือดฝั่งเราโอเค ลุย <laughs> มึงเพิ่ม damage กูก็เพิ่ม damage มันเลย <laughs> เอาแล้วเพิ่ม damage นะครับชึบนี่ แล้วลด damage ฝั่งมัน ชึบนาน แล้วเพิ่มเลือดฝั่งเรา ชึบหนีเอาเซ เอาแล้วเพิ่ม damage ฝั่งมันนะครับชึบ เพิ่ม damage อีกอ่ะโอ้โหเพิ่ม2ทีเลยนะครับ ตัวสุดท้ายเป็นบัตรนะครับไม่น่ากลัวเท่าไหร่ <laughs> ป้องกัน1เอ้ยไม่ป้องกันเก็บไว้เลย ป้องกันทำไม ไม่จำเป็น ฉันไม่ตายหรอกแค่นี้โจมตี2ไม่ตายนะครับยังอยู่ เอ้ยทีนี้แหละมึงตาย <laughs> เรียบร้อย โจมตี1โจมตี2เฮ้ยไม่พออ่ะ303 3,000 กับ3ไม่พอนะครับโจมตี3เลยถึงจะพอนะครับมันขาดแค่3เองว่ะเอื้อตาย <laughs> ทีนี้มันโจมตี1เองว่ะชิบหายแล้วโจมตี1เหลือไว้1นะครับ ไปฟังคำยุมัน <laughs> เราลงกลนะไปฟังคำยุมันนะครับ เก็บไว้ดีฝ่าโอเค <laughs> มันมี500เองโจมตี4ผมถึงจะลงนะครับ เฮ้ยป้องกัน1ก็ดีอ่ะโอ้โจมตี3ยังอยู่นะครับ เฮ้ยเกือบตายนะมันเหลือไว้1นะครับ ผมจะโจมตี1โจมตี2โจมตี3นะครับแล้วก็เก็บไว้เพื่อนหมดเลย <laughs> ตายซะอุ้ยมันเก็บไว้ตัวหลังด้วยว่ะเอื้อเรียบร้อย <laughs> ให้มันรู้กันไปว่าเพลซองใครมันสุดยอดกว่ากัน มันต้องเป็นของฉันอยู่แล้ว <laughs> กล้าโจมตีไหม5เนี่ยมันเลย โจมตี2โจมตี3ฉลาดสุดๆ mega clever <laughs> แต่ก็เท่านั้นแหละ ว่าฉันมีต้อง8บัตร ทำอุ้ย เฮ้ยโดนตัวหลังด้วยอะบัตรมึงรู้นะเนี่ยแต่ก็เท่านั้นนะครับตายซะ <laughs> ฉันมี8อย่าอยู่เลยขยี้มันซะหัวฟู เงียบหนี โอเค3,200เรียบร้อยเจอหัวฟูเข้าไปนะครับ ชนะ <laughs> ถ้าไม่ได้หัวฟูไม่ชนะนะครับการ์ดทองวู้ฮู้ได้อีกแล้วปั๊บ โอ้โห ก็โอเคอยู่เพราะว่าธาตุพืชยังไม่แข็งแกร่งเลยนะ <laughs> พูดง่ายโอเค อ๋อ 60,000แล้วนะครับ เดี๋ยวเย็นๆแล้วค่อยมาตีลีกดีป่ะ <laughs> อันนี้เดี๋ยวผมไปตีเองนะครับใส่ common นะครับอันนี้ค่อยว่ากันแล้วกันเย็นๆเดี๋ยวยังไงก็ค่อยว่ากันนะเดี๋ยวผมมาตีลีกตอนเย็นๆให้ชมกันเป็นฝันตานะครับเนี่ยว่าการไต่แรงเขาทำกันยังไงตีให้เด็กมันดู <laughs> โอเคถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะ ลีกตึงไหมเป็นยังไงบ้างอยู่อันดับที่เท่าไหร่ของผมตอนนี้ก็อยู่อันดับที่51นะครับแรงทองแดงเดี๋ยวพี่จะไล่ให้ดูพวกน้องๆทั้งหลาย <laughs> แต่ก็เต็มที่ก็ได้การ์ดทองแค่นั้นแหละเพราะว่า คงสู้พวกเขาไม่ไหวนะครับเพราะว่าดูจากสถานการณ์ความตึงเครียดแล้ว <laughs> อ่ะ พอแค่นี้ดีฝ่าฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนเลยนะผมใกล้จะครบ 1,000 Subscribe แล้วนะ ช่วยกันกระทืบ sub ให้ผมหน่อยละกันขาดไปกี่คนเอง <laughs> แล้วก็ พอแล้วล่ะไม่มีอะไรละกดแชร์กดไลค์ไปละฝากกดกระดิ่งด้วยนะยังไงผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนเฟดดายังเล่นอยู่ <laughs>